สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ผู้ว่าคนนี้มีแต่ให้ ไม่คิดว่าจะใช้สิ่งนี้กับประชาชน ผู้ว่าปทุม ควักเงินส่วนตัว ซื้อของให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวสุดประทับใจ โดยตั้งชื่อเรื่องว่า เรื่องของผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ช่วยได้ เป็นเรื่องราวของผู้ว่าปทุมธานี และผ้าอนามัย โดยระบุข้อความว่า เช้าหลังผู้ว่าและทีมงานแบ่งกันตระเวนเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม ร่วมกับสรุปผลการปฏิบัติโรงพยาบาลสนาม เจ็ด แห่ง สองพันหนึ่งร้อยสาม เตียง ข้าวปลาอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ มีทั้งผู้บริจาคและใช้งบประมาณ ไม่น่าจะขาดเหลืออะไร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเล่า ผู้ว่าถามว่าผ้าอนามัยได้จัดให้ไหม ทุกคนนิ่งเงียบ ผู้ว่าหยิบของที่โต๊ะทำงานให้สองซอง ซองหนึ่งเขียนว่าค่าตอบแทนวิทยากร อีกซองเขียนว่าเบี้ยประชุม ผู้ว่าบอกกับพวกเราว่าช่วยซื้อผ้าอนามัยให้โรงพยาบาลสนามด้วย คนติดโควิด สิบเก้า ก็ลำบากอยู่แล้ว มาอยู่โรงพยาบาลสนามคงไม่ได้สะดวกสบายนัก หากมีความจำเป็นต้องใช้ผ้าอนามัยแล้วไม่มีใช้ น่าจะลำบาก เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีอะไรช่วยกันได้ ก็ช่วยกันไป วันต่อมาผู้ว่าถามเงินที่ให้ไปพอไหม เราตอบตรงๆว่าไม่พอ ผู้ว่ายิ้มแล้วชมว่าดีมาก แสดงว่าผ้าอนามัยเป็นเรื่องสำคัญ และจำเป็นในโรงพยาบาลสนาม ผู้ว่ายื่นตังให้อีกในภารกิจเดิม แต่บอกให้เพิ่มผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยนะ อยากตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเรื่องของผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ช่วยได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ